กว่าแล้ว
ขวาอะไรล่ะ
เป็น
ซ้ายเข้าป่าอยู่เนี่ย
ชอบไหมพี่เสียวปะ
โอ้ยอด
ต้นไม้ฝั่งนี้มาดูมั้งสิเนี่ยน้องแคทเห็นป่ะยื่นออกมาเนี่ย
ก็โอ้ย
แหม
มาพี่หนึ่งเล่นกล้องหน่อย
เบาๆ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 
คลิปละโอ้โหนี่ความยากลำบากในการไปวัด
โห
คลิปนั้นเนี่ย
นี่แหละอภิมหาบุญ
โอ้โห
ไปก็ไปด้วยความมัน
น้องแคทไปโพสในเฟซบุ๊กเลยนะ
เออ
ไปก็ไปด้วยความมัน
อืม
โอ้ ถึงวัด
แบบไล่เลยแบบเขาบอกสองวัดใช่ป่ะเราไล่หลวงปู่เลย
เออ
ที่วัด ยาวเป็นหน้ากระดาษเลยน้องแคท
เฮ้ยแค่เห็นทางเขาก็ไม่มากันแล้วล่ะ
อืม นี่กำลังเกาะอยู่ข้างๆรถนะเนี่ยกลับรถ ไม่ไหวบอกนะ
ตกลงได้แค่นี้เนาะ
ใคร
ไม่ไหวบอกนะพี่
โดนตีตูด แล้วจะเร่งทำไม
กำลังจะเห็นก้านไม้ใหญ่ๆ
โอ้
เฉียว
เอาไป ใจเย็นๆนะโยม ขึ้นไปเลยโยม
ไม่ นี่ความยากลำบาก มีอะไรจะพูดไหมพี่จะปิดคลิปนี้ละ
ฮะ ไอ้ปิดไปเลย
ไหวไหม
คลิปตรงนี้ไม่บาดเสียวเท่าไหร่
ไม่ไหวเนาะ ได้ได้
มันบาดเสียวตอนคนขับมันผิดลายอ่ะ
<laughs>
ผิดลายไม่พอบอกมึงอ่ะกล้าด้วย ช่างกล้าพูด